วันนี้มา วัดโนนสวรรค์ภูดินแดง ขึ้นมาที่ ภูดินแดงแห่งนี้ ที่ หลวงปู่ ภูพานแล้วก็ ครูบาอาจารย์ได้พากันมา เป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนา อยากจะมาเห็นว่า บริเวณภูเขาลูกนี้ ที่เป็นภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ ทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงได้ มาบำเพ็ญภาวนาอาจจะมี ภพภูมิเทพพรหม พญานาคครุฑยักษ์ เป็นสถานที่ที่ดีสัปปายะ ก็จะทำให้เราบำเพ็ญภาวนา ได้ ง่ายขึ้น คุณเอเดินนำหน้าไป